คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ และวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับบุ๋มบิ๋มชมพูพันธ์แสนดี นักการทูตปฏิบัติการจากกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน EP วันนี้ค่ะ โดยใน EP วันนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อ EP ก่อนเราได้กล่าวถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างไทยบังกลาเทศครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไปแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบังกลาเทศอีกเช่นกัน แต่เป็นในมิติที่ว่าเป็นเพื่อนบ้านอาเซียนที่อยากให้คุณรู้จักค่ะ โดยวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากพี่ติวนะคะ คุณศักกรจันยาพดุงพงศ์นักการทูตชำนาญการที่ปรึกษานะคะ จากกรมเอเชียใต้ค่ะ สู่รายการทรายจรดฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบุ๋มบิ๋ม
ค่ะก่อนอื่นเลยวันนี้ยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้กลับมานั่งพูดคุยกับพี่ติ้วเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ในตอนบังกลาเทศ วันนี้พี่ติ้วมีอะไรอยากจะมาเล่าเรื่องราวให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันไหมคะ
ครับผมก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสไป เข้าร่วมหลักสูตรอบรมที่กระทรวงการต่างประเทศบังกลาเทศจัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ชื่อหลักสูตร Enhancing Engagement Between Bangladesh and ASEAN Region ก็คือจะมี บังกลาเทศแล้วก็เชิญนักการทูตจาก ประเทศสมาชิกอาเซียนเข้าร่วมนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรก มีนักการทูตอาเซียนเข้าร่วมทั้งหมดก็ 8 คนนะครับ ก็มีไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน เมียนมา แล้วก็กัมพูชา แล้วก็ลาวนะครับ ก็จะขาดแค่ฟิลิปปินส์กับเวียดนามในรอบนี้ครับ แล้วก็
ค่ะ
ทางฝ่ายบังกลาเทศเองเขาก็จัดให้นักการทูตของเขา2คนเข้าร่วมด้วย ก็จะได้ มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน เพราะว่า หลักสูตรเนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาคืออยากให้ นักการทูตอาเซียนกับนักการทูตบังกลาเทศเนี่ยสร้างความรู้จักมีความคุ้นเคยระหว่างกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยบังกลาเทศก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของอาเซียน ถ้าเราดูว่าอาเซียนอยู่ตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
บังกลาเทศก็จะอยู่ทางตะวันตกของเราติดกับ
อืม
พรมแดนพม่าเลยก็คือมีความใกล้ชิดทางด้าน ภูมิศาสตร์มากนะครับ
ค่ะ พี่ติ้วไปอบรมมาทั้งหมดกี่วันคะที่บังกลาเทศ
ทั้งหมด2สัปดาห์ครับผมก็จะเป็น หลักๆก็จะเป็นการเหมือนเรียนในห้อง2สัปดาห์นะครับ ซึ่งในหลักสูตรเนี่ยก็จะมีทั้ง ก็จะเน้นการ บรรยายเกี่ยวกับ นโยบายหรือว่าการพัฒนาประเทศของบังกลาเทศด้านต่างๆนะครับทั้ง ความเป็นมาของการ ก่อตั้งประเทศ บังกลาเทศขึ้นมาเมื่อปี
ค่ะ
1971 นะครับการพัฒนาเศรษฐกิจด้านต่างๆ
ค่ะ
การ นโยบายด้านอื่นๆ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ซึ่ง ในหัวข้อการอบรมเนี่ยพอ เขาบรรยายเกี่ยวกับ หัวข้อที่ เขาอยากให้เรารู้จักบังกลาเทศมากขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ มีการเหมือนเปิดรับข้อคิดเห็นจากทาง ฝ่ายอาเซียนว่าแล้วเขามองว่า บังกลาเทศกับอาเซียนเนี่ยสามารถร่วมมือยังไงกันได้บ้าง หรือว่า ในประเด็นนี้เนี่ยเขามองบังกลาเทศว่ายังไงครับผม
ค่ะก็เหมือนเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจระหว่างบังกลาเทศแล้วก็ประเทศอาเซียนทั้งหมดด้วย
ใช่ครับเพราะว่าก็คืออย่างที่ แจ้งบุ๋มบิ๋มไปเนาะว่าความจริงเนี่ยสองบังกลาเทศกับอาเซียนอ่ะความจริงมันมีความใกล้ชิดกันมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์อย่าง
ค่ะ
ภาษาของสันสกฤตที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็เป็นรากของภาษาเบงกาลีของคนบังกลาเทศด้วยเหมือนกัน หรือว่าอย่าง
อ๋อ
การเผยแพร่ศาสนาที่มาจากอินเดียเนี่ยมันก็ล่องเรือผ่านมาทางบังกลาเทศก่อนจะเข้ามาทางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็เรียกว่ามีความใกล้ชิดกันมากแต่ว่า ก็อาจจะด้วย ประวัติศาสตร์ช่วง หลังสงครามโลกครั้งที่2ครับช่วงสงครามเย็นที่ บังกลาเทศก็เพิ่งเป็นประเทศเกิดใหม่เขาก็มุ่งเน้นการพัฒนาประเทศของเขาจาก ความเป็นประเทศที่พัฒนา น้อยที่สุดนะครับก็แต่ส่วนพวกเราอาเซียนเองเนี่ยก็เน้นการพัฒนาประเทศโดยอาจจะมอง
ค่ะ
ตัวแบบมาจากประเทศตะวันตกเป็นหลัก
ค่ะ
ครับซึ่งช่วงนั้นก็อาจจะแบบเหมือนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นถึง ความ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันมากนักอาจจะมองข้ามกันไปบ้างแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็ ถือได้ว่าบังกลาเทศเองเนี่ยก็มี การพัฒนามากขึ้นมากส่วนอาเซียนเองก็ มีการพัฒนาตามลำดับเช่นเดียวกันซึ่งก็มันก็เหมือนมีผลประโยชน์มีความร่วมมือที่มาส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ครับผม
ค่ะก็ทราบมาว่าบังกลาเทศเนี่ยประสงค์ที่จะเข้าร่วมเป็น Dialogue Partner ของอาเซียนด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็จะเป็นคู่เจรจารายสาขานะครับหรือว่า
ก็เป็น sectoral หน่อย ค่ะ
Sectoral Dialogue Partner ซึ่งจริงๆแล้วก็มันเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่ฝ่าย สำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ยเคยแจ้งกับบังกลาเทศด้วยเหมือนกันว่าการที่คุณจะมาเป็นหุ้นส่วนกับเราเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้จักคุ้นเคยระหว่างกันให้มาก มันก็เลยเป็น <coughs> ทางฝ่ายบังกลาเทศเองก็เลยเสนอว่างั้นเราก็น่าจะมีหลักสูตรในลักษณะนี้ขึ้นมาแต่ว่า <coughs> ก็อาจจะน่าเสียดายนิดนึงว่าในรอบนี้ไม่มี เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเลขาธิการอาเซียนมาร่วมด้วยนะครับเพราะจริงๆเขาตั้งใจว่าอยากให้มีสัก2คนมาร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วในการอบรมนี่มีการได้ออกไปดูงานนอกสถานที่บ้างไหมคะ
ครับก็มีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราเรียนแต่ในห้องมันก็อาจจะน่าเบื่อเกินไปใช่อย่างที่ได้ไปครับก็อย่างเช่นไปเยี่ยมชม
<chuckles> ค่ะ
บ้านพักของอดีตประธานาธิบดีคนแรกของบังกลาเทศนะครับเชคมูจิบูรามานซึ่งก็ตอนนี้เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ อาจจะมีความเศร้านิดนึงเพราะว่าท่านถูกลอบสังหารนะใน ช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านแต่ว่าก็จะได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบังกลาเทศในจุดนั้นนะครับแล้วก็จะมีการไปเยี่ยมชมเช่นวิทยาลัยป้องกันประเทศของบังกลาเทศนะครับก็เราไปเรียนรู้เรื่องปฏิบัติการรักษาสันติภาพของบังกลาเทศที่
ค่ะ
หลายคนอาจไม่ทราบว่าความจริงแล้วเนี่ยปฏิบัติการรักษาสันติภาพของสหประชาชาติเนี่ยบังกลาเทศส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมมากที่สุดของโลกเลยทีเดียว
โอ้อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับเราอาจจะนึกถึงประเทศ ที่ใหญ่ๆหรือประเทศมหาอำนาจเนาะที่แบบน่าจะเป็นผู้ที่ส่งกองกำลังมากที่สุดแต่กลับกลายเป็นบังกลาเทศนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีการไป เยี่ยมชมแล้วก็ฟังบรรยายจากสภาหอการค้าของบังกลาเทศนะครับก็ทำให้เราเห็น ภาพมากขึ้นว่าโอกาสทางการค้าการลงทุนระหว่างกันเนี่ยมันมีสาขาใดๆบ้างครับ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือไปเยี่ยมชมโรงงานของบริษัทวอลตันนะครับเป็นบริษัท ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของบังกลาเทศที่น่าสนใจก็เพราะว่า บริษัทวอลตันเนี่ยถือว่าก่อตั้งมาไม่นานครับสัก10กว่าปีเองแต่ว่า
ค่ะ
สามารถเรียกว่าครองใจคนบังกลาเทศขึ้นมาได้ เนาะเพราะว่าแสดงว่าเขาก็ต้องมีการพัฒนาทั้งคุณภาพที่ ดีทำให้ได้รับการยอมรับแล้วก็ราคาก็เรียกว่าสามารถแข่งขันกับ ประเทศสินค้าจากประเทศอื่นๆได้เหมือนกันนะ
ก็เรียกได้เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของบังกลาเทศเลยนะคะ
ใช่ครับผม
และนอกจากนี้มีประเด็นอะไรที่พี่ติวได้รับจากการอบรมที่คิดว่ามันน่าสนใจและน่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังบ้างไหมคะ
ครับก็ อยากจะพูดถึงสัก3ประเด็นนะครับที่คิดว่า
ค่ะ
อยากมาเล่าให้ฟังครับก็ ประเด็นแรกก็คือเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจของบังกลาเทศนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคร่าวๆตอนแรกว่าตอนที่เขา ประกาศเอกราชมาเมื่อปี 1971 ตอนแรกก็คือเขาเป็นปากีสถานตะวันออกเนาะแล้วก็มีปากีสถานตะวันตกหรือก็คือประเทศปากีสถานในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนแรกที่เขาแยกตัวออกมาเนี่ยก็พวก กลไกรัฐต่างๆหรือว่าแบงก์ชาติ เงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ยก็คือถูกเก็บอยู่ฝั่ง ปากีสถานตะวันตกหมดเลย
ค่ะ
ก็เรียกว่าเขาเริ่มจากศูนย์เลยนะครับผมก็ ในตอนแรกเนี่ย GDP ของเขาเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรายได้ต่อหัวหรือ GDP per capita เนี่ยแค่88 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ
ก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้สูงมากนักเน
มันเรียกว่า
อะมันน้อยน้อยมากเลย
น้อยมากเลยใช่ ครับเพราะว่าเนี่ยอย่าตอนที่เขาเพิ่งตั้งประเทศเนี่ยอัตราการความยากจนเขาก็สูงถึง 80% เรียกว่าก็มีความลำบากมากนะครับมี
ค่ะ
การส่งออกเนี่ยมีเพียงประมาณ300ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่ากลับต้องนำเข้ากว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
ขาดดุลมากๆเลยนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
แม้แต่ เฮนรี่คิสซิงเจอร์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็เคยพูดถึงบังกลาเทศว่าเป็นเหมือน ประเทศที่เป็นเหมือนเป็นตะกร้าก้นรั่วก็คือคงถ้าใส่อะไรลงไปมันก็รั่วออกไปหมดก็เปรียบเปรยว่าจะไม่มีการพัฒนาขึ้นมาได้แต่ว่า
ค่ะ
บังกลาเทศผ่านมาประมาณ52ปีเนี่ยบังกลาเทศก็เรียกได้ว่าทำให้ทุกคนคิดผิดนะครับว่าสามารถพัฒนาจากประเทศที่ พัฒนาน้อยที่สุดเนี่ยก็
ค่ะ
กำลังจะพ้นสถานะดังกล่าวในปี 2026 หรืออีกเพียง 2 ปีข้างหน้านะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยบังกลาเทศก็เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ
ค่ะ
35 ของโลกทีเดียว มี GDP อยู่ที่ 460 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อสัก 50 ปีก่อนเนี่ยกว่า เท่าไหร่6 8 8 เท่า
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ GDP per capita เนี่ยก็เพิ่มมาเป็น 2,600 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนนะครับอัตราความยากจนก็เหลือเพียงประมาณ 20%
ก็เรียกได้ว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะคะตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่ประกาศเอกราช
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม แล้วก็ ส่วนรายได้จากการส่งออกนะครับก็เพิ่มเป็นกว่า
ค่ะ
50 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม อีกแล้วก็บังกลาเทศเนี่ยก็ถือเป็นประเทศหนึ่งที่ส่งออกแรงงานจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็จะมีรายได้ที่ได้รับจาก แรงงานที่ส่งกลับมาหรือว่าที่เราอาจจะคุ้นเคยในชื่อ remittance นะครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้สำคัญเหมือนกันแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2034 เนี่ย เศรษฐกิจบังกลาเทศจะใหญ่เป็นอันดับ 25 ของโลกเลยทีเดียวครับผม
ก็คืออีก 10ปีข้างหน้า
ใช่ไม่ถึง 10 ปีแล้วด้วย
อ๋อ
อ๋อใช่ 10 ปีพอดี 2034
ใช่10 ปีข้างหน้าอันดับก็คือจากอันดับ35ปัจจุบันจะลดลงมา10 อันดับก็คือจะเป็นอันดับที่25บังกลาเทศมีวิธีการอย่างไรที่สามารถพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้นะคะแต่ช่วงนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วก็มาติดตามเรื่องราวการพัฒนาเศรษฐกิจของบังกลาเทศกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
10 นับ
ค่ะแล้วก็มาติดตามกันต่อนะคะในประเด็นที่ยังค้างอยู่เมื่อสักครู่นะคะก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจของบังกลาเทศค่ะพี่ติ้วโดยโครงสร้างเศรษฐกิจของบังกลาเทศมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ในช่วงแรกนะครับเขาก็จะเน้นที่การ พัฒนาด้านการเกษตรเป็นหลักแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยการเกษตรของเขาเนี่ยคิดเป็นเพียง
ค่ะ
12% ของ GDP เท่านั้นนะครับกลายเป็นว่า รายได้หลักของเขาเนี่ยก็จะมาจากภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการนะครับโดยภาคบริการเนี่ยคิดเป็นกว่าร้อยละ53แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมอีกประมาณร้อยละ35นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ขอพูดถึงเรื่องสินค้าเกษตรก่อนเพราะว่า อาจจะเรียกได้ว่าเป็นข้อดี ข้อได้เปรียบของบังกลาเทศกันละกันว่าถึงแม้ว่าเขาอาจจะเริ่มด้วยฐานะที่ไม่ค่อยดีแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังมีข้อดีว่าเขาสามารถ ทำการเพาะปลูกพืชต่างๆได้นะครับทำให้ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกเขาอาจจะประสบกับความยากลำบากมีภาวะขาดแคลนอาหารแต่ว่าพอเขาพัฒนามาตลอด50ปีเนี่ยปัจจุบันเขาเป็นประเทศที่มีความพอเพียง
ค่ะ
ในด้านอาหารภายในประเทศแล้วก็เป็นผู้ส่งออก สินค้าเกษตรที่สำคัญหลายๆประการนะครับเช่น ปอกระเจาเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก ข้าวเนี่ยก็ผลิตเป็นอันดับ3ของโลกเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ปลาก็ผลิตเป็นอันดับ3ของโลกเหมือนกันนะครับแล้วก็ผักก็เป็นอันดับ2ของโลกนะครับ ส่วนทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ย คิดว่าถ้าหลายคนอาจจะ เมื่อพูดถึงบังกลาเทศก็อาจจะคิดถึงประเด็นนี้เหมือนกันก็คือเรื่องเสื้อผ้าสำเร็จรูป เนาะคิดว่าบุญก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้าง
ใช่เคยได้ยินมาว่าเขาเป็นผู้ผลิตสิ่งทอรายใหญ่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นโรงงานผลิต ที่สำคัญของโลกเลยทีเดียวเป็นอันดับ2ของโลกนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ก็ในภาค สิ่งทอหรือเสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นภาคสำคัญนะครับก็ มีแรงงานที่ทำงานอยู่ในภาคนี้กว่า5ล้านคนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือเป็นแรงงานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยกว่า 60%
โอ้ถือว่าเยอะเป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ก็เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ ครอบครัวของบังกลาเทศเนี่ยสามารถ มีรายได้ที่พอเพียงมาดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ซึ่ง พอ นอกจากเรื่อง การเกษตรหรือว่าอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการเติบโตของประเทศนะครับถ้าใครมีโอกาสไปเยี่ยมบังกลาเทศเนี่ยก็จะพบได้ว่าเป็นเมืองที่เรียกได้ว่า
ค่ะ
มีการก่อสร้างอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเมืองก็ยัง ขยายตัวอยู่เรื่อยๆนะครับเช่น
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็มีการขยาย อาคารผู้โดยสารแห่งที่3ของสนามบินแห่งชาติกรุงธากานะครับ
ค่ะ
มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำพัดมาหรือว่าถ้าเป็นชื่อที่เราคุ้นเคยก็คือแม่น้ำคงคา นะครับซึ่งสะพานแห่งนี้ก็เรียกว่าเป็น หมุดหมายสำคัญของบังกลาเทศเพราะว่าเป็นเรียกว่าโครงการเมกะโปรเจกต์โครงการแรกที่ใช้เงินลงทุนจากภายในประเทศทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่มาตาบารีมีการสร้างรถไฟฟ้าสายแรกในกรุงธากาแล้วก็ทางยกระดับนะครับซึ่ง2โครงการนี้ก็มีบริษัทไทยก็คือทางอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการก่อสร้างด้วย นอกจากนี้ก็ยังมี โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อมีนิวเคลียร์ด้วย
คือด้วย ใช่กำลังจะมีแล้วครับ
ค่ะ
อีกเร็วๆนี้ครับผม แล้วก็ สิ่งที่ทำให้บังกลาเทศสามารถพัฒนาไปได้เนี่ย ผมว่าก็คือ เพราะว่ามีการบังกลาเทศเนี่ยมีการกำหนดแผนพัฒนาประเทศที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็สามารถดำเนินไปได้ตามแผนนะครับอย่างไทยเราก็จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ 20 ปีหรือมี แผนพัฒน์ทุก 5 ปีเนาะที่สภาพัฒน์เขาจัดทำส่วนบังกลาเทศเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Smart บังกลาเทศ 2041 นะครับก็คือเป็นแผนที่เขาตั้งเป้าว่าเขาจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วภายในปี 2041 แล้วก็โดยอาศัยการสร้างเศรษฐกิจที่เน้นนวัตกรรมเน้นเทคโนโลยีด้วย แล้วก็เพราะเขาตั้งเป้าว่าภายในปี 2040 เนี่ยเขาจะมีขนาดเศรษฐกิจระดับ 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจากปัจจุบันที่ประมาณ 460 ล้านพันล้าน
ค่ะ ก็เหมือนเป็นการกำหนดทิศทางว่าจะพัฒนาบังกลาเทศต่อไปในทิศทางไหนค่ะ
ครับ ใช่ครับแต่ว่า นอกจากการพัฒนาโดยเน้น ประเทศเนี่ยเขาก็ ยังมองที่ภาพกว้างนะครับก็คือ ในเขามีเป้าหมายการพัฒนา 2071 ก็คือโอกาสครบรอบ 100 ปีการ ก่อตั้งประเทศเนี่ยก็จะมีการตั้งเป้าว่าจะเป็นประเทศที่ มีเรียกว่าระดับการพัฒนาขั้นสูงและในช่วง100
ค่ะ
ปีนั้นแล้วก็จะมี Delta Plan 2100 นะครับซึ่ง ก็คือเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนและว่าไม่ใช่แค่เติบโตแต่ว่าต้องมีความยั่งยืนเพื่อส่งมอบ ประเทศที่ดีต่อคนรุ่นหลังด้วยเช่นกันครับ
ก็คือมีการกำหนดแผนทางระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเลย
อืม ใช่ครับผม
และนอกจากนี้มีประเด็นอะไรอีกไหมคะนอกเหนือจากการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่มีความน่าสนใจ
ครับส่วนประเด็นที่2ที่อยากเล่าให้ฟังครับก็จะเป็นเรื่องการ มาตรการของบังกลาเทศในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเรื่องประเด็น climate change เนี่ยมันกระทบกับทุกประเทศจริงๆซึ่งบังกลาเทศเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเพราะว่าบังกลาเทศเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้รับผลค่อนข้างเยอะอยู่แล้วทั้งเรื่องน้ำท่วมนะครับ พายุไซโคลนในมหาสมุทรอินเดียหรือว่าปัญหาน้ำเซาะตลิ่งนะครับ
ค่ะ
โดยบังกลาเทศเนี่ยถูกจัดเป็นอยู่ในอันดับที่ 7 เลยทีเดียวสำหรับประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
ค่ะ
โดย ประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเรียกได้ว่าส่งผลต่อประชาชนของบังกลาเทศมากคิดเป็นกว่า 1.3% ของ GDP เลยทีเดียวแล้วก็ มีการประมาณการกันว่าในอีก 40 ปีเนี่ย อาจจะกระทบเศรษฐกิจบังกลาเทศกว่า 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ทำให้ รัฐบาลบังกลาเทศเนี่ยแม้ว่าก็ยังเป็นประเทศที่ มีรายได้ต่ำหรือว่ายังอยู่ในสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุดเนี่ยแต่เขาก็มีการวางแผนรองรับ ในประเด็นนี้นะครับโดย
ค่ะ
ในด้านการ รับมือเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนคือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกับการปรับตัวเพื่อรองรับนะครับซึ่งในส่วนการพยายามลด ก๊าซเรือนกระจกเนี่ย จากผลการประชุม Paris Agreement นะครับก็จะมีการกำหนดว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการกำหนดเป้าหมายของแต่ละประเทศว่าจะลดเท่าไหร่ลดยังไงซึ่งบังกลาเทศเองก็มีเหมือนกันนะครับโดยตั้งเป้าว่าจะลดประมาณ60เมตริกตัน
ค่ะ
ภายในปี 2030 แล้วก็จะเน้นไปที่ 4 ภาคส่วนครับก็มีทั้งการใช้พลังงานภาคอุตสาหกรรมและการผลิต
ค่ะ
ด้านการเกษตรการป่าไม้การใช้ที่ดินนะครับแล้วก็การจัดการของเสียแต่ว่าบังกลาเทศก็อาจจะยังไม่ถึงกับขั้นกำหนดนะครับว่าจะเป็นประเทศที่เป็น net zero หรือว่าเป็นประเทศที่เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีไหน
ค่ะ
ก็อาจจะต้องอีกสักพักหนึ่งให้โอกาสเขาหน่อยนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่า ในส่วนของนโยบายการปรับตัวต่อ ประเด็น climate change เนี่ย
ค่ะ
บังกลาเทศก็มีการจัดทำแผนการปรับตัวมาตั้งแต่ปี 2005 นะครับหรือว่าก็เกือบ 20 ปีละแล้วก็มีการอัปเดตแผนเรื่อยๆโดยแผนล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นแผนปี 2023 นะครับ โดยจะครอบคลุม 8 ภาคส่วนครับเช่นการบริหารจัดการน้ำการเกษตรนะครับการบริหารพื้นที่เมือง การรักษาความหลากหลายทางชีวภาพการใช้นวัตกรรมแล้วก็มีทั้งด้านการวิจัยและพัฒนาด้วยนะครับผม
โดยแผนปรับตัวนี้นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างคะพี่ติ๋ว
โอ้ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีครอบคลุม 8 สาขาแล้วก็จะมีการระบุ
ค่ะ
โครงการหรือข้อริเริ่มที่เขาจะทำเนี่ยกว่า100โครงการเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะใช้งบเขาเป็นแผนระยะยาวนะครับก็ตั้งแต่
ค่ะ
ตามแผนล่าสุดคือ 2023 เนี่ยจะยาวไปถึงปี 2050 นะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยกว่า50%เขาก็จะเน้นไปด้านโครงการการพัฒนาทรัพยากรน้ำเพราะว่าก็เรียกว่ามีความสำคัญต่อเขามากที่สุดในการเกษตรนะครับแล้วก็การ อุปโภคบริโภคด้วยนะครับผม
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีทั้งเรื่อง การเกษตรการป้องกันภัยพิบัติแล้วก็การสร้าง มาตรการรองรับทางสังคมนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมว่าน่าสนใจคือเขาจะมีการ จัดตั้งโครงการอาสาสมัครนะครับเพื่อรับมือกับพายุไซโคลนระดับชุมชนเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปว่าบังกลาเทศเนี่ยเป็นประเทศที่มี ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากจากพายุไซโคลนในมหาสมุทรอินเดียนะครับผมเขาก็เลยมีการตั้งอาสาสมัครชุมชนเพื่อให้มีการเตือนภัยมีการช่วยอพยพช่วยดูแลกันในช่วง
ค่ะ
ที่มีพายุเข้าครับทำให้ช่วยลดความสูญเสียไปได้เยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการโครงการอย่างการปลูกป่ากงกลางที่เป็นแนวป้องกันลมที่ดีตามแนวชายฝั่งครับซึ่งบังกลาเทศนี่ก็ถือว่ามี
ค่ะ
ชายฝั่งที่ปลูกป่ากงกลางระดับต้นๆของโลกด้วยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอันที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องการ ปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับเพื่อให้มีความทนทานต่อสภาพภูมิอากาศมากยิ่งขึ้นช่วย
ค่ะ
เพิ่มผลผลิตในระยะยาวนะครับแล้วก็มีการ ทำเทคนิคใหม่ๆเช่นการสร้างทำฟาร์มลอยน้ำอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ และนอกจากนี้ก็ได้ยินมาว่าบังกลาเทศมีการพัฒนาระบบสาธารณสุข ให้ดีขึ้นอย่างกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมคะพี่ติ๋ว
ใช่ครับผมก็ ถ้า อย่างประเทศไทยของเราเนี่ยครับก็มีระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าครับหรือที่เราเรียกกันเรียก30
ใช่ค่ะ
บาทหรือบัตรทองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางบังกลาเทศเนี่ยเขาก็เห็นความสำคัญในเรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเหมือนกันเขาก็เลยเริ่มมีการตั้งคลินิก เรียกคลินิกชุมชนนะครับมาตั้งปี 2014 นะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการตั้งมาแล้วประมาณ 18,000 คลินิกนะครับโดยก็ตั้งอยู่ตามชุมชนจริงๆเพื่อให้สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างครอบคลุมมากที่สุดนะครับโดย
ค่ะ
1คลินิกเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าให้รองรับประชาชนประมาณ 6,000 คนนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมี ประชาชนบังกลาเทศที่มาใช้บริการคลินิกเนี่ย ประมาณ 80 ล้านคนแล้วทีเดียวจากประชากรทั้งหมดของเขาประมาณ 190 ล้านคนนะครับก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ซึ่งสำหรับคลินิกเนี่ยก็ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญทีเดียวในช่วง
ค่ะ
การระบาดของโควิดที่ผ่านมานะครับเพราะว่าทั้งการตรวจหาเชื้อการฉีดวัคซีนการกักตัวหรือการ ดูแลรักษานะครับก็ทำให้ เป็นปัจจัยสำคัญทีเดียวที่ทำให้ในช่วงโควิดเนี่ยบังกลาเทศเป็นประเทศหนึ่งที่ ยังมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ได้ครับผมแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือคลินิกชุมชนเนี่ยเป็น หนึ่งในการกระจายอำนาจในการบริหารจัดการไปยังชุมชนจริงๆครับเพื่อให้
ค่ะ
ชุมชนเนี่ยมีความรู้สึก ความเป็นเจ้าของนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันสนับสนุนภารกิจของคลินิกครับผม
โอ้ก็เป็น3ประเด็นไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางเศรษฐกิจเองนะคะระบบสาธารณสุขแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เป็น3ประเด็นที่บังกลาเทศกำลังทำอยู่แล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะ
ครับ
ก็วันนี้เป็น EP 30 นาทีที่ได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับความรู้อย่างมากนะคะเกี่ยวกับบังกลาเทศซึ่งหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบังกลาเทศเป็นเพื่อนบ้านในอาเซียนที่เราอยากให้ท่านผู้ฟังรู้จักจริงๆค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ติวนะคะคุณสกรจันยาพดุงพงศ์นักการทูตชำนาญการที่ปรึกษาจากกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะเกี่ยวกับ
ครับ
EP บังกลาเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่อยากให้คุณรู้จักค่ะโดยใครที่พลาด EP นี้นะคะสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะช่อง Saranrom Radio หรือว่า Facebook Saranrom Radio เช่นเดียวกันค่ะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ